รวมพลังคนมีน้ำใจสำนักข่าวไทยปล่อยคาราวานช่วยน้ำท่วมไปลพบุรี น้ำทะลักท่วมคุกอยุธยาสูงกว่าสองเมตรเร่งย้ายนักโทษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนไปฝากขังจังหวัดใกล้เคียง นครสวรรค์พนังกั้นน้ำพังอีกสองจุดเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมก่อนรับมือมวลน้ำก้อนใหญ่ที่จะมาถึง หนึ่งถึงสอง วันนี้ รัฐบาลประชุมเตรียมความพร้อมก่อนรับจำนำข้าวทั่วประเทศพรุ่งนี้ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple เสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบหก ปีจากโรคมะเร็งตับอ่อน นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยบินร่วมชิงแชมป์สโมสรโลกตั้งเป้าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าอันดับสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยประจำวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
สถานการณ์น้ำท่วมยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะตามลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตอนนี้ก็มีระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่านอกเหนือจากน้ำเหนือที่เขื่อนต่างๆเร่งระบายลงมาแล้วก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับก็สร้างความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านในหลาย ๆ พื้นที่นะครับโดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองหรือแม้แต่จังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ก็กำลังเดือดร้อนอย่างหนัก
ค่ะ ค่ะ
โดยภาพรวมเขื่อนต่าง ๆ เริ่มจะมีปริมาณน้ำเกินจุดวิกฤต ซึ่งวันนี้เราจะไปติดตามกันนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่เขื่อนภูมิพลก่อน เพราะว่าขณะนี้เนี่ยจะต้องมีการระบายน้ำออกถึงขนาดเรียกเรียกได้ว่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับวัดล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันนี้อยู่ที่ระดับ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสามห้า เมตร วัดจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สามารถรับน้ำได้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า และเมื่อวานนี้มีน้ำไหลเข้าอ่าง สองร้อยสี่สิบแปดจุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ต้องมีการระบายน้ำลงพื้นที่ท้ายเขื่อนมากกว่า หนึ่งร้อยสาม ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อย่างไรก็ตามในช่วง สามถึงสี่ วันข้างหน้านี้นะครับคาดว่าจะมีน้ำไหลเข้าลดลง แต่ว่าเขื่อนภูมิพลก็มีแผนจะระบายน้ำผ่านช่องทางน้ำล้น เฉลี่ย หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อไปอีกระยะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมากกว่านี้ครับ ขณะที่เขื่อนลำปะทาวจังหวัดชัยภูมินะครับระดับน้ำล้นสันเขื่อนตอนล่างแล้ว สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ใกล้จะถึงจุดวิกฤต และหากถึงจุดวิกฤตก็จะต้องมีการระบายน้ำออก ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อเขตตัวเมืองโดยตรง ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าเกินความจุแล้วคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้ต้องเร่งระบายน้ำออก และได้ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนและผู้เลี้ยงปลากระชังในพื้นที่ท้ายเขื่อนแล้วครับ
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิกฤตหนักนะคะหลังจากที่น้ำทะลักไหลเข้าท่วมถนนโรจนะขณะเดียวกันก็ได้มีการย้ายนักโทษชายออกจากเรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยารวมทั้งมีการย้ายผู้ป่วยด้วยนะคะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณจิตนาเกื้อหนุนมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณลลิตาคุณพิภูคะตอนนี้นะคะทีมข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ที่บริเวณแยกวงเวียนวัดสามปลื้มนะคะหรือว่าวงเวียนเจดีค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะได้ถูกน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมระดับสูงทีเดียวนะคะผ่านไป สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะจากที่ท่วมบริเวณเส้นทางขาออกอย่างเดียวตอนนี้บางส่วนได้ล้นเข้าไปนะคะเข้าไปท่วมเส้นทางฝั่งขาเข้าบ้างแล้วค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็บอกว่าณจุดนี้นะคะยังไม่ใช่จุดวิกฤตที่สุดของจังหวัดค่ะเพราะว่าจุดวิกฤตจริงๆจะมาถึงในอีก สามถึงเจ็ด วันข้างหน้าซึ่งตอนนั้นระดับน้ำจะเพิ่มมากกว่านี้อีกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำกลางพระนครศรีอยุธยาก็ได้ย้ายนักโทษชายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนออกจากเรือนจำเนื่องจากน้ำได้ทะลักเข้าท่วมภายในอาคารระดับน้ำสูงประมาณเมตรครึ่งแล้วนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่จากเรือนจำจังหวัดปทุมธานีมาคอยอำนวยการคัดแยกทำประวัติโดยนักโทษนั้นต้องลอยคอออกมาจากอาคารภายในเรือนจำออกมาบนถนนครั้งละสองคนค่ะเพื่อขึ้นรถนำตัวไปฝากขังในเรือนจำจังหวัดอื่นๆนะคะอีกเจ็ดแห่งได้แก่เรือนจำคลองเปรมทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางเรือนจำพิเศษสิงห์บุรีเรือนจำกลางชัยนาทเรือนจำกลางลพบุรีสระบุรีและปทุมธานีส่วนที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเป็นที่ควบคุมนักโทษหญิงขณะนี้ตัวเรือนจำน้ำยังไม่ท่วมแต่ว่าถนนเข้าสู่ตัวเรือนจำถูกตัดขาดแล้วเจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือท้องแบนนำอาหารและของใช้จำเป็นไปส่งให้ ขณะที่ระดับน้ำในเขตนอกเกาะเมืองเทศบาลเมืองอยุธยาและก็รอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเช้าวันนี้ทำให้ระดับน้ำที่เอ่อเข้าท่วมถนนโรจนะขาออกจากตัวเมืองนะคะเพิ่มมากขึ้นจนต้องปิดการจราจรช่องทางขาออกทั้งหมดแล้วก็เปิดช่องทางพิเศษให้รถวิ่งสวนทางเข้ามาแทนนะคะล่าสุดระดับน้ำได้ล้นเกาะกลางถนนไปยังช่องทางขาเข้าบางช่วงแล้วโดยเฉพาะช่วงที่เลยจากวงเวียนเจดีหรือว่าเจดีวัดสามปลื้มแห่งนี้นะคะแต่ว่ารถเล็กยังสามารถใช้เส้นทางฝั่งขาเข้าได้อยู่ส่วนถนนสายเอเชียใกล้ทางแยกเข้าตัวเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้ก็มีน้ำท่วมผิวการจราจรทำให้การจราจรที่จะขึ้นสู่ภาคเหนือไปยังจังหวัดอ่างทองนครสวรรค์รถติดเป็นระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรค่ะ ขณะที่พื้นที่รอบนอกก็วิกฤตไม่แพ้กันนะคะที่เห็นก็เป็นช่วงเวลาประมาณตีสองของเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งหน่วยกู้ชีพจังหวัดพระนครศรีอยุธยามูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะร่วมกับแพทย์จากโรงพยาบาลใกล้เคียงได้นำเรือท้องแบนจำนวนสองลำเข้าไปรับตัวผู้ป่วยจำนวนสิบหกคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบางปะหันนะคะในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนักสองรายซึ่งแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายลงเรือนะคะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะทั้งนี้เพราะว่าขณะนี้บริเวณโรงพยาบาลบางปะหันนั้นน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรแล้วประชาชนไม่สามารถเข้าไปรับการรักษาแล้วก็เกรงว่าน้ำจะท่วมตัวอาคารได้ค่ะ ด้านนายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าวิกฤตจริงๆของพระนครศรีอยุธยานั้นจะมาถึงในอีก สามถึงเจ็ด วันข้างหน้านะคะเนื่องจากมวลน้ำก้อนใหญ่จากแม่น้ำลพบุรีซึ่งเป็นน้ำที่เป็นมวลน้ำหลักนะคะจะมาสมทบกับมวลน้ำจากแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยาคาดว่าจะทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีกไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรโดยจังหวัดนั้นได้ขอให้ประชาชนฟังประกาศของเทศบาลเมืองอยุธยาเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาและจากจังหวัดอย่างใกล้ชิดค่ะรวมทั้งให้เตรียมเก็บข้าวของขึ้นที่สูงเพิ่มกว่านี้พร้อมอพยพออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยทันทีขณะเดียวกันนะคะก็สั่งให้เร่งเสริมคันกั้นน้ำล้อมรอบเกาะเมืองทั้งหมดนะคะให้เพิ่มสูงขึ้นอีก ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะแล้วก็ซ่อมแซมคันกั้นน้ำที่ชำรุดเสียหายนะคะเพื่อรับมือกับวิกฤตน้ำก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึง
กว่าห้าสิบเซน นะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่า เพิ่มยังไงก็อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเราได้ตั้งจุดพักพิงชั่วคราวนะครับรวมทั้งได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่นะครับท่านได้ตั้ง จุดช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ชมรมเพื่อนออสเนี่ยนะครับไว้สี่จุดในเขต อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับจุดแรกเลยคือจุดใหญ่เลยคือบริเวณอาคาร ด้านฝั่งตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีพื้นที่กว่าหมื่นไร่มีโรงงานขนาดใหญ่กว่าสองร้อยแห่งนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะรวมทั้งมีรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้านะคะซึ่งประกอบเสร็จแล้วพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าจอดอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้เต็มลานจอดรถค่ะขณะนี้ทั้งการนิคมและก็โรงงานต่างๆกำลังเร่งเสริมกระสอบทรายค่ะน้ำให้สูงขึ้นอีกจากเดิมห้าเมตรนะคะเป็นหกเมตรครึ่งค่ะเพื่อป้องกันน้ำที่กำลังเอ่อล้นใกล้เข้ามาทุกขณะนะคะโดยนายอาทิตย์วุฒิคโรอธิบดีกรมโรงงานเปิดเผยว่าจะระดมเจ้าหน้าที่ทั้งหมดร่วมกันป้องกันนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอย่างเต็มที่หลังจากเมื่อวานนี้นะคะนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครถูกน้ำท่วมเสียหายไปแล้วทั้งหมดมูลค่าเบื้องต้นไม่น้อยกว่า สามหมื่น ล้านบาทเพราะว่าหากที่นี่เสียหายเพิ่มอีกก็จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรงค่ะ อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่โดยเฉพาะจุดที่อยู่ในเขตเกาะเมืองแล้วก็เขตเทศบาลเมืองอยุธยานะคะถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มั่นใจที่จะอยู่ในบ้านพักแล้วนะคะตอนนี้สามารถที่จะไปอยู่ตามที่พักพิงชั่วคราวหรือว่าศูนย์อพยพที่ทางจังหวัดจัดขึ้นนะคะมีด้วยกันสี่แห่งนะคะตอนนี้ตั้งแล้วสองแห่งก็คือที่อาคารตรงข้ามกับศาลากลางนะคะแล้วก็วัดพระญาตินะคะซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้ไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะรวมทั้งอีกสองจุดนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการคัดเลือกสถานที่ค่ะคุณลลิตาคุณพี่ภูคะ
ขอบคุณคุณจิตนาค่ะ
ครับ เท่าที่เห็นจากภาพนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจังหวัดที่ขณะนี้ต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตแถมยังต้องระวังนะครับกับการที่อีกไม่กี่วันนี้จะมีมวลน้ำก้อนใหญ่ไหลลงมาจากแม่น้ำลพบุรีป่าสักแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องบอกว่าขณะนี้วิกฤตหนักไม่แพ้กันนั่นก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในตัวเมืองยังคงวิกฤตหนักเมื่อล่าสุดพนังกั้นน้ำในเขตเทศบาลพังเสียหายไปแล้วสองจุดและขณะนี้น้ำก็กำลังทะลักเข้าท่วมหลายชุมชนติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์รายงานสดมาจากที่นครสวรรค์ครับ
ครับคุณวิภูคุณอรการครับชาวบ้านถูกน้ำท่วมที่พักอาศัยกำลังขนข้าวของที่พอหยิบฉวยได้ออกมานะครับหลังเกิดเหตุแนวพนังป้องกันน้ำพังและขณะนี้น้ำในชุมชนเองก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่ที่สิบตำบลวัดไซในเขตเทศบาลที่อยู่ติดแม่น้ำปิงกำลังอพยพออกมาอย่างทุลักทุเลเมื่อแนวป้องกันน้ำถูกเซาะพังน้ำบ่าเข้าท่วมโดยไม่ทันตั้งตัวข้าวของส่วนใหญ่จมน้ำไปหมดหยิบฉวยออกมาได้เพียงเล็กน้อย น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยายังได้บ่าเข้าท่วมชุมชนวัดไซกลางดึกที่ผ่านมาเนื่องจากแนวป้องกันน้ำถูกน้ำท่วมเซาะพังเช่นกันเจ้าที่เทศบาลเข้าไปซ่อมพนังกั้นน้ำโดยมีชาวบ้านเข้ามาช่วยบริเวณนี้มีน้ำท่วมอยู่แล้วเนื่องจากสองวันก่อนพนังกั้นน้ำได้พังลงมาเป็นบริเวณกว้างแม้จะซ่อมแซมได้แล้วแต่ยังระบายน้ำออกไม่หมดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้จึงทำให้น้ำที่ท่วมชุมชนสูงขึ้นอีกขณะนี้เทศบาลกำลังนำดินและหินเข้ามาเสริมให้พนังกั้นน้ำสูงถึงสองเมตรครึ่งครับ ชาวบ้านยังกังวลสถานการณ์น้ำนะครับเกรงว่าพนังป้องกันน้ำจะรับไม่ไหวน้ำจะท่วมสูงขึ้นกว่านี้อีกครับ
หลากหลากมาแล้วก็มันมันมันเอ่อมาเร็วมากมันเขาก็ชาวบ้านก็ขนข้าวขนของย้ายกันมาเพื่อชางมามาเยอะมากทีนี้ไม่รู้มาทางด้านทางนู้นหรือเปล่าที่ที่มานะฮะเออมาไหลไหลลงมาแล้วก็ ก็คือเก็บเก็บของที่เก็บได้แหละครับ
ครับล่าสุดพนังกั้นน้ำหลังโรงแรมเป็นหนึ่งทรุดตัวลงอีกเล็กน้อยครับน้ำล้นเข้ามาในพื้นที่ขณะนี้เทศบาลนครนครสวรรค์กำลังเร่งเสริมกระสอบทรายให้แข็งแรงมากขึ้นครับคุณพิภูคุณอรการครับ
ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับ
ส่วนในกทมนะคะกรุงเทพก็เริ่มประสบปัญหาน้ำท่วมขังสูงเช่นกันนะคะหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะนะคะบนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วก็รามอินทรามีน้ำท่วมขังต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางดึกถึงช่วงเช้าวันนี้ค่ะ นี่เป็นสภาพถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อช่วงหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะมีน้ำท่วมขังสูง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้โดยเฉพาะขาเข้าตั้งแต่ย่านดอนเมืองมาถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื่องจากมีฝนตกหนักเมื่อช่วงค่ำวานนี้ประกอบกับเครื่องสูบน้ำคลองบางเขนขัดข้องทำให้ไม่สามารถสูบน้ำจากถนนลงคลองได้ ด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีโดยระบุว่ากำลังเร่งนำเครื่องสูบน้ำเครื่องใหม่มาติดตั้งในพื้นที่พร้อมขอโทษผู้ใช้รถใช้ถนนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านนายสัญญาชีนิมิตผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกทมเปิดเผยค่ะว่าฝนที่ตกลงหนักทั่วพื้นที่กทมเมื่อช่วงค่ำวานนี้ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่เขตมีนบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรส่งผลให้พื้นผิวการจราจรมีน้ำท่วมขังหลายจุดเจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำจนกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ยังมีบางจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างคือถนนวิภาวดีช่วงตั้งแต่บริษัทเดลินิวส์ถึงบริษัทยาคูระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรน้ำท่วมขังสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรและที่บริเวณวงเวียนหลักสี่ถึงบริเวณรามอินทราซอยห้าคาดว่าจะระบายน้ำออกและกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ก่อนเที่ยงวันนี้ ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสูงสุดวัดที่ปากคลองตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางคาดการณ์ว่าระดับน้ำสูงสุดของวันนี้จะขึ้นอีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ขณะที่ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาวัดที่ประตูระบายน้ำอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มจากเมื่อวาน หกร้อยหกสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีปริมาณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกวัดได้ สี่พันเก้าร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มจากเมื่อวาน สามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอย่างไรก็ตามแม้ระดับน้ำในเจ้าพระยายังไม่สูงมากจนน่าเป็นห่วงแต่หากดูปริมาณน้ำที่จะไหลเข้ามาในพื้นที่กทมเกินระดับ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอีกทั้งยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคมและช่วงปลายเดือนนี้จะมีน้ำทะเลหนุนสูงอีกซึ่งสำนักการระบายน้ำเตรียมความพร้อมรับมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งสถานีสูบน้ำจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่อีกกว่า หนึ่งพัน เครื่องและเจ้าหน้าที่ของสำนักระบายน้ำทั้ง ห้าสิบ เขตที่พร้อมทำงานตลอดนะคะโดยเชื่อว่าจนถึงขณะนี้ยังสามารถรับมือน้ำได้จึงขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวลขอให้ติดตามข่าวสารเรื่องน้ำอย่างใกล้ชิดค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ริมน้ำ
แม้ว่าผู้ว่ากทมจะออกมาบอกนะครับว่าทุกหน่วยงานจะประสานแล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่มั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่ท่วมกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน
ใกล้ชิดนะคะ
ตอนนี้ไปดูอีกหลายความเดือดร้อนในพื้นที่อื่นๆที่ยังคงมีน้ำท่วมเช่นเดียวกันครับ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ลุ่มน้ำน่านนะครับโดยเฉพาะจุดที่ไหลผ่านอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรพบว่าชาวตำบลไผ่หลวงยังคงเดือดร้อนหนักเนื่องจากระดับน้ำแม่น้ำน่านยังสูงกว่าถนนและเชี่ยวกราดจนไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับแล้วก็มีประชาชนอีกอย่างน้อยหกร้อยครัวเรือนที่ไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้ในขณะนี้ ที่สุโขทัยสถานการณ์ก็ยังหนักเช่นเดียวกันครับน้ำจากแม่น้ำยมและก็เหตุคันตลิ่งและถนนเลียบแม่น้ำยมที่บ้านวังหินตำบลปากแควอำเภอเมืองพังลงมาเมื่อวานนี้ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะตำบลบ้านกล้วยขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรล่าสุดน้ำได้ท่วมย่านเศรษฐกิจการค้าของเทศบาลเมืองสุโขทัยแล้วทางนี้พื้นที่น้ำท่วมที่อำเภอเมืองและกงไกรราชยังไม่มีแนวโน้มลดลงเนื่องจากว่าระดับน้ำยมยังคงสูงอยู่ ขณะที่สามอำเภอของจังหวัดลพบุรีคืออำเภอเมืองท่าวุ้งและบ้านหมี่ปริมาณน้ำก็ยังคงมากเช่นเดียวกันนะครับระดับน้ำยังสูงและไหลแรงกว่าเดิม ที่จังหวัดสิงห์บุรีพื้นที่ชุมชนรอบนอกเขตเทศบาลเมืองเดือดร้อนกันเพิ่มขึ้นเนื่องจากน้ำท่วมเริ่มเน่าและส่งกลิ่นเหม็นแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถวางใจได้เนื่องจากยังคงมีฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะรวมทั้งน้ำเหนือจะไหลลงมาสมทบอีก ที่อำเภอไชโยและอำเภอเมืองอ่างทองมีประชาชนเกือบสามร้อยครอบครัวยังต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมบ้านจมเกือบทั้งหลังต้องอพยพมาอาศัยอยู่บนถนนสายเอเชีย ส่วนที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดสองวันที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลท่วมหลายพื้นที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น ไร่แล้วขณะนี้ครับ ด้านชมรมสัตวแพทย์สัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเปิดสายด่วน หนึ่งสามหกสอง รับแจ้งเครื่องย้ายสัตว์ป่าที่กรงเลี้ยงนั้นถูกน้ำท่วมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆโดยขอให้ผู้ครอบครองสัตว์ต่างๆนะครับแจ้งก่อนน้ำท่วมจะถึงกรงเลี้ยงครับ ขณะเดียวกันวันนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าอาวาสวัดสระเกศเป็นประธานปล่อยคาราวานออกช่วยเหลือวัดและผู้ประสบอุทกภัยของศูนย์ช่วยเหลือวัดและผู้ประสบภัยน้ำท่วมของคณะสงฆ์ซึ่งจัดตั้งขึ้นภายใต้ความอุปถัมภ์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและคณะสงฆ์ภาคสองเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในสี่จังหวัดภาคกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า วัดและชาวบ้านกว่า สองพัน ครัวเรือน ด้านอสมทสำนักข่าวไทยและคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะครับก็ได้ร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชนและองค์การเภสัชกรรมปล่อยคาราวานรถบรรทุกสิ่งของจำเป็นและยารักษาโรคเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวบ้านในองค์การบริหารส่วนตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีกว่า แปดร้อย หลังคาเรือนหลังมีการร้องขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวสำนักข่าวไทยที่เดินทางไปทำข่าวถึงพื้นที่ ทั้งนี้สำนักข่าวไทยนะครับก็พร้อมที่จะเปิดรับพันธมิตรโดยเฉพาะองค์กรภาคธุรกิจที่ยังคงมีถุงยางชีพและก็ต้องการจะนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งก็สามารถประสานผ่านทีมข่าวเพื่อร่วมเดินทางลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะจังหวัดปริมณฑลรอบกรุงเทพก็กำลังเสี่ยงที่จะถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าท่วมพื้นที่นะคะทั้งจากเขื่อนทางภาคเหนือที่ปล่อยลงมารวมถึงฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะคะทางตำรวจสภ.บางกรวยนนทบุรีที่จึงต้องทิ้งรถนะคะมาลงเรือเพื่อช่วยเหลือประชาชนไปติดตามจากรายงานของคุณอาทิตย์พันปิยศิริกันค่ะ